เดี๋ยวเรามาทำรางไฟแบบละเอียดเลยนะครับ อันนี้เราจะเซาะรางไฟ สองเซนครึ่ง กับห้าเซนนะครับ เวลาเราวัด เวลาเราวัดตัวห้าเซนเนี่ยครับ เราต้องเผื่อแผ่น เผื่อแผ่นด้านละเซนเลยนะครับ เพื่อจะได้ให้ร่องห้าเซน เวลาเราจะวัด จะให้ร่องตัวนี้สองเซนครึ่งต้องเผื่อแผ่นเซนหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ถ้าวัดแผ่นเต็มๆเลย เวลาเซาะออกมาแล้วแผ่นจะหายไปด้านละเซนนะครับ อย่างห้าเซนถ้าวัดเต็มๆมันจะเหลือแค่ สามเซนนะครับ ต้องวัดเผื่อด้านละเซนเป็นเจ็ดเซนเลยนะครับ แล้วเราจะลองเซาะให้ดู เซาะเสร็จก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเซาะด้านหลังอีกทีนึง เซาะด้านหลังอีกทีด้านหลังสองเซนอีกทีนะครับ แล้วก็พับ พับให้เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นติดข้างบนเลยนะครับ